อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตา ชาวนาชื่นใจ ชาวไร่ก็ชื่นชม โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ติดดอกออกผลดี โสมแดง โสมแดง ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง โสมแดงอะมิโน โสมแดง โสมแดง ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง โสมแดง โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักไม่รู้จน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม โสมแดง โสมแดง คุณภาพเหนือราคา
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวังเหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทางจุดไฟ สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำนาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เคยคิดตายมีหนี้สินขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มี จะกินนอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญาคุณเก่านำพาได้พบพันนีนาเนตเวิร์กปลาปันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนาผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนาลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันรถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ คุณเก่านำพาได้พบพันนีนาเนตเวิร์กปลาปันประเสริฐจึง เกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา คนวิ่งออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้และแนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดทุนลงยาหันมาใช้โสมแดงกัน ตัวปีมีเงินเหลือชีวิตลูกเมียกินสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักไม่รู้จน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม โสมแดง โสมแดง คุณภาพเหนือราคา
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวังเหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทางจุดไฟ สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำ นาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้เคยคิดตายมีหนี้สินขาดทุนทุกปีจนแทบไม่มี จะกินนอนน้ำตารินเหมือนคนสิ้นแล้วปัญญาคุณเก่านำพาได้พบพันนีนาเนตเบิกปลาปันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนาผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนาลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันรถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ คุณเรานำพาได้พบพันนีนาเนตเบิกปลาปันประเสริฐจึงเกิดขึ้นในชีวาส่งโสมแดงให้ไปใส่ข้าวในนา ผลผลิตออกมาเพิ่มคุณค่ามหาศาลทั้งขายทั้งใช้เลยแนะนำให้เพื่อนชาวนา ลดปุ๋ยลดยาหันมาใช้โสมแดงกันรถนี้มีเงินเหลือชีวิตลูกเมียจึงสำราญมีรถมีบ้านโสมแดงให้ฉันได้จริงๆ
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
อาหารชูกำลังพืช
ชาวสวนชื่นตา ชาวนาชื่นใจ ชาวไร่ก็ชื่นชม โสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว แข็งแรง ติดดอกออกผลดี โสมแดง โสมแดง ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง โสมแดงอะมิโน โสมแดง โสมแดง ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง โสมแดง โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
โสมแดงอาหารชูกำลังสำหรับพืชชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักไม่รู้จน ช่วยลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิต ปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม โสมแดง โสมแดง คุณภาพเหนือราคา
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์ก่อนเคยยากจนหนี้สินล้นจนท่วมหัวจิตใจมองมัวเลี้ยงครอบครัวอย่างสิ้นหวังเหมือนมีเทวดาทรงผ่อนหลีกหน้ามาชี้ทางจุดไฟ สว่างส่องหนทางให้หากิน ทำนาทำไรกำลีกำไรไม่เคยมี ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเอาเอากระดิ่งมาเคาะหน่อยดีกว่า <laughs> ให้เป็นบรรยากาศเหมือน Facebook นะไลฟ์สด ครับนะสวัสดีครับเนาะวันนี้เรานัดเจอเจอกันเนาะสตรีมมิ่งสดนะในช่อง YouTube นะครับเนาะช่วงนี้เราก็ค่อยปรับเนาะในการไลฟ์สดนะจาก Facebook นะมาเป็นช่อง YouTube บ้าง นะวันนี้นะวันจันทร์ที่เจ็ดนะธันวาคม นะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะสวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังชมกำลังฟังเนาะสตรีมมิ่งสดผ่าน ช่อง Channel YouTube สำเริงสร้างงานที่ YouTube แห่งนี้นะครับวันนี้มีเรื่องตื่นเต้นหลายอย่างเลยนะเกี่ยวกับโสมแดงของเราเนาะก็จะมีข้อมูลใหม่ๆนะอัปเดตอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าโสมแดงนะเป็น ชีวภาพนะสกัดนะสูตรเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะทุกชนิดเลยนะแล้วก็นอกจากใช้กับพืชแล้วยังช่วยปรับสภาพน้ำปรับสภาพดินนะอย่างเกษตรกรที่เลี้ยงปลาเนาะก็สามารถเอาโสมแดงเนาะไป ปรับสภาพน้ำในบ่อปลาเนาะทำให้ปลานะลดการตายนะมากขึ้นนะทำให้ อะไรล่ะน้ำนะเพิ่มออกซิเจนในน้ำมากขึ้นเนี่ยทำให้การสูญเสียนะน้อยลงนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้จะมีข้อมูลดีๆด้วยครับเนาะก็ทีมงานเราส่งข้อมูลมาฝากนะครับแล้วก็ก่อนอื่นก็สวัสดีกันก่อนทักทายกันก่อนเนาะสวัสดีอ่า channel คลองมาสร้างอ่าสร้างงานที่ YouTube นะครับสวัสดีพี่นพวรรณครับนะสวัสดีนะท่านพันธิลานะสร้างงานที่ YouTube สวัสดีครับนะท่านเคดีกามณีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านสมรครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยครับเนาะวันนี้เราสตรีมมิ่งสดนะช่องอ่า YouTube นะครับโพสต์แชร์ได้นะครับพี่วราพรสวัสดีครับสวัสดีครับเยี่ยมเลยนะครับวันนี้เรามีข้อมูลดีๆมากมายเลยนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะโพสต์แชร์เยอะนะครับเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรรอเราอยู่นะครับเนาะอย่าในเรื่องของสินค้าที่ดีนะแล้วก็ใช้แล้วเนาะผลผลิตเพิ่มเนาะต้นทุนลดแล้วก็ยังปลอดภัยเนาะต่อผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนาะ ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะมากขึ้นเลยทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชผักผลไม้นะอยากจะลดในเรื่องของพวกยาฆ่าแมลงพวกเคมีอะไรต่างๆที่ปะปนมาในพวกพืชผักผลไม้ในอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ต่างๆเนาะครับโสมแดงเรา ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมเนาะเพราะว่าเป็นชีวภาพเนาะไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็คนกินคนใช้นะครับแล้วก็ยังได้ผลผลิตเพิ่มพูนเนาะแล้วก็ต้นทุนลดในอย่างมากมายเลยทีเดียวครับสวัสดีทุกท่านครับตอนนี้เข้ามาแปดท่าน นะคัดลอกลิงก์นะโพสต์แชร์ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง นะ เฟซท่านนะท่านหัดฤทัยสวัสดีครับ channel หัดฤทัย ช่างสร้างงานที่ YouTube นะครับวันนี้ทีมงานเนาะของเราที่นะคอยติดตามคอยโพสต์นะเพราะว่าวันนี้เนี่ย บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กครับซึ่งมีสินค้านะสองกลุ่มหลักๆนะกลุ่มที่ ดูแลเนาะเกี่ยวกับด้านการเกษตรก็คือโสมแดงนะอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยเรามายาวนานนะสิบสามปีปีนี้แล้วนะครับวันนี้ก็วันที่หกเอ่อโทษครับวันนี้วันที่เจ็ดเนาะวันจันทร์วันที่เจ็ดธันวาคมก็อีกแค่ ยี่สิบกว่าวันก็จะสิ้นปีแล้วนะยังไงก็ ท่านที่ทำธุรกิจพอลิน่านะทำธุรกิจโสมแดงนะเป้าหมายอย่าลืมนะชัดเจนนะครับแล้วก็บอกต่อเนาะเพื่อนญาติพี่น้องนะในสังคมออนไลน์ด้วยเนาะว่าวันนี้นะเราทำธุรกิจพอลิน่าแล้วมีสินค้าอะไรที่ดีนะที่ตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับพี่น้องเพื่อนของเราได้ไม่ว่าจะด้านของสุขภาพก็โสมเกาหลีตังกุจับ นะตาแปรงสีฟันคู่ถ้าเอ่ยขึ้นมาปั๊บนะเราก็รู้กันเลยละว่าอันนี้คือสมุนไพรอันนี้คือโสมนะเป็นตำนานนะเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพซึ่งอยู่คู่กับคนไทยมามากกว่าหกสิบปีเนาะก็โดยมีท่านประธานของเราคือท่านประธานเจริญสุขกิติธินะครับนะเป็นประธานนะเป็นเจ้าของเป็นผู้ก่อตั้งนะท่านนอกจากดูแลด้าน สุขภาพของคนแล้วเนาะก็คืออยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะมีได้ทั่วกันแล้วก็แข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกอันนี้คือปณิธานของท่านประธานเจริญสุขของเราเนาะแล้วก็ท่านประธานก็ยังได้ผลิตนะเกี่ยวกับในกลุ่มเกษตรออกมาอีกนะเพื่อให้ดูแลสุขภาพพืชเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนะลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตและปลอดภัยเนาะทั้งสุขภาพคนใช้และก็คนกินเนาะแล้วก็รวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ วันนี้เราเราไลฟ์สดเช่นเคยเนาะนะเราสตรีมมิ่งสดในในช่องอ่า channel นะทางอ่า YouTube แห่งนี้เนาะเราก็ แลกเปลี่ยนนะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะพี่น้องครับนะสวัสดีครับท่านนองคารอันนี้ผู้นำของเราอยู่ทางหนองคายนะทำสวนยางพารานะแล้วก็นำโสมแดงไปใช้แล้วปัจจุบันนี้ก็ทำธุรกิจกับเราด้วยเนาะเอาโสมแดงไปป้ายหน้ายางโอ้โหน้ำยางออกดีมากเลยหน้ายางนุ่มนะไม่เป็นเชื้อรานะแล้วก็ ต้นทุนก็ลดนะผลผลิตก็เพิ่มนะแล้วก็สามารถไปติดตามช่อง YouTube ของพวกเราได้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้โสมแดงหรือว่าท่านที่นะเคยใช้แล้วแล้วยังหาซื้อไม่ได้นี่เลยครับติดต่อมาได้เลยก็เมื่อวานนี้ก็มี ลูกค้านะที่เราโพสต์ไปนี่แหละนะก็มาถามว่าอยากซื้อโสมแดงซื้อได้ที่ไหนเพราะตอนนี้โสมแดงเนี่ยคนอยากซื้ออยากใช้เยอะนะครับแต่ไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหนเนาะบางคนก็เขายังไม่เล่นพวกโซเชียลยังไม่เก่งยังไม่เป็นก็ไม่รู้จะหาที่ไหนร้านค้าร้านขายก็ไม่มีครับเพราะว่าช่องทางการจัดจำหน่ายคือด้วยระบบเครือข่ายก็คืออย่างเราที่เป็นสมาชิกนี่ทำธุรกิจหน้าครับท่านจีดีแสงสวัสดีครับนะท่านจีดีแสงชูรัตน์นะสวัสดีครับท่านครับอันนี้ก็เป็นผู้นำอยู่ที่สกลนครทีมงานเติบโตมากๆเลยเนาะมีทั้งสวนทุเรียนนะกลุ่มยางพาราน้ำมันสำปะหลังนะนำโสมแดงไปใช้เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยมีสองกลุ่มหลักเนาะด้านดูแลสุขภาพพืชแล้วก็คนเนาะแล้วก็บริษัทของเราที่ทำการตลาดที่จัดจำหน่ายคือ Polina Network นะโดยมีท่าน เอ็ม ดี พิสารกิติธิเป็นกรรมการนะเป็นผู้บริหารนะเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับสวัสดีครับใครมีข้อมูลอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกันครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆให้กับพี่น้องนะ